สวัสดีครับนักเรียนพบกับกิจกรรมดีๆนะครับติวติดเทอร์โบเสริมความรู้สู่ความสำเร็จจากสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพว.นะครับ ในวันนี้นะครับจะเป็นวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะครับผมเรียนกับครูพฤษนะครับอาจารย์พฤทธิพงศ์โลสุวรรณนะครับเด็กๆพร้อมไหมยังครับถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ มาดูข้อนี้กันบ้างนะครับผมข้อนี้เนี่ยนะครับเขาถามง่ายๆว่าถ้าเรารู้นะครับว่า a กับ b คือใครหาได้ไหมว่า b ลบ a เป็นเท่าไหร่นะครับซึ่ง a กับ b เนี่ยเราจะเห็นว่ามันเกี่ยวข้องนะครับกับเรื่องราวของกราฟของฟังก์ชัน f อย่างว่านะครับนั่นก็คือมันเป็นจุดที่ตัดแกน x นั่นเองนะครับเด็กๆครับเวลาที่เราเจอคำว่าจุดตัดแกน x เหตุการณ์นะครับที่เกิดที่แกน x เนี่ยนะครับอะไรก็ตามอยู่บนแกน x แปลว่าพิกัด y มันต้องเป็นอะไรลูกเป็น0นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถนะครับหาจุดตัดแกน x ได้โดยการแทน y ด้วย0ลงไปแล้วเด็กๆก็แก้หา x นะครับ อาจารย์คะ y อยู่ตรงไหนเอ่ย y ไม่เห็นมีเลยถ้าเป็นเรื่องของฟังก์ชันเด็กๆ y มันก็คือ f(x) นั่นเองนะครับงั้นขั้นแรกนะครับผมเราเปลี่ยนก่อนเนาะนะครับ ครูจะเปลี่ยน f(x) นะครับให้เป็น y ก่อน เรียกมันว่า y นะครับแล้วก็ ขอลอกนะครับ นิยามของมันเข้ามาก่อนนะครับงั้นกราฟของฟังก์ชัน f ก็คือกราฟของสมการ y เท่ากับลบ x กำลัง2บวก 5x ลบ6นั่นเองเนาะ เราอยากจะดูว่าตัดแกน x นะครับ มันตัดที่จุดไหนเด็กๆก็แทนค่านะครับ y เท่ากับ0ลงไปนะครับ เมื่อ y เท่ากับ0นะครับสิ่งที่เด็กจะได้ข้างซ้ายครูใส่0เนาะ ข้างขวาครูเขียนไว้เหมือนเดิมครับ เอาละ พอเห็นแบบนี้ปุ๊บมันก็จะเป็นสมการกำลังสองถูกไหมครับสมการกำลังสองเนี่ยนะครับเราจะต้องพยายามทำฝั่งขวาให้เป็น0แล้วตัวแปรไปกองอยู่ข้างซ้ายนะครับเพราะงั้น ทั้งหมดที่อยู่ข้างขวาครูย้ายข้างก่อนนะครับลบ x กำลังสองย้ายข้างไปก็เป็น x กำลังสองเนาะ บวก 5x ย้ายไปฝั่งซ้ายก็เป็นลบ 5x ครับ ลบ6ย้ายไปข้างซ้ายก็เป็นบวก6ครับ เท่ากับ0เนาะ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บเราก็ทำอะไรต่อครับแยกตัวประกอบถูกไหมครับแยกตัวประกอบได้เลยเอ่ย มี x กำลังสองลองใส่แยกเป็น2วงเล็บเนาะ ตรงนี้ x ตรงนี้ x นะครับจำนวนอะไรเอ่ยคูณกันได้6บวกกันได้ลบ5ลบ2กับลบ3ถูกไหมครับเอาละนะฮะ เสร็จแล้วนะครับเรามาต่อตรงนี้เนาะ 2วงเล็บคูณกันได้0เราก็ได้ว่านะครับแต่ละตัวตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็น0ถูกไหมนั่นก็คือเราได้ว่า x นะครับลบ2อาจจะเป็น0นะครับหรืออีกเคสหนึ่งก็คือ x ลบ3อาจจะเป็น0ถูกไหม ซึ่งเราก็ได้ x เป็น2หรือ3นั่นเองนะครับ แต่ไม่ว่า x จะเป็นค่าใดก็ตามนะครับทั้ง2และ3เนี่ยก็คือคำตอบของสมการนี้ถ้าเป็นคำตอบของสมการนี้มันคือค่าที่ทำให้ y เป็น0นะครับเมื่อมันเป็นค่า x ที่ทำให้ y เป็น0เนี่ยแสดงว่ามันคือพิกัด x ณจุดตัดแกน x นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นมันก็คือ a กับ b ของเรานั่นเองเนาะนะครับ2กับ3คือ a กับ b ครับแต่เขากำหนดว่า a มันน้อยกว่า b แสดงว่า a เป็นใคร แสดงว่า a เป็นใช่ครับ a เป็น2เนาะและ b เป็น3นั่นเองครับ ถามหา b ลบ a มันก็คือ3ลบ2ได้1นะครับนี่ตอบข้อ1เลยครับ ง่ายๆนะครับไม่ยาก